สวัสดีครับ ที ซี ดับเบิลยู ยินดีต้อนรับครับ ผมเกรียงไกรนะครับ Honda Accord ปี สองพันแปด นะครับ ส่งมาให้ทาง ที ซี ดับเบิลยู นะครับ ฟื้นฟูสภาพภายในรถ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ สาม รายการ อันดับแรกก็คือทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ ที ซี ดับเบิลยู นะครับ ที่สองก็คือทำสีเบาะหนัง ทำสีพวกชิ้นส่วนพลาสติกที่เป็นเมทัลลิก หรือชิ้นส่วนพลาสติกที่สีถลอกนะครับอันดับสามก็คือการเปลี่ยนชิ้นหนังนะครับ ปัญหาที่เปลี่ยนชิ้นหนังตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่สามารถพบได้บ่อยๆ ในรถ Honda Accord Honda ซี อาร์ วี หรือ Honda Civic นะครับ ก็คือบริเวณแผงประตูนะครับ ตรงเท้าแขนเนี่ยหนังเนี่ยพอเท้าไปบ่อยๆนะครับ หนังมันย่นแล้วก็ฉีกขาด ส่วน Accord คันนี้เนี่ยจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผ้าหลังคานะครับ ตกท้องช้างหรือถ้าผ้าหลังคาเนี่ยห้อยลงมานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนหนังที่มีปัญหานะครับ พวกแผงประตู เท้าแขน แล้วก็ผ้าหลังคานะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนแล้วก็ดูผลงานกันครับ เบาะแผงประตูแล้วก็ผ้าหุ้มหลังคาถูกถอดออกจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมที่จะไปเปลี่ยนชิ้นหนังนะครับ อย่างเบาะตัวนี้เนี่ยตรงนี้ที่ขาดก็จะมีการเปลี่ยนชิ้นหนังสองชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เสริมฟองน้ำ ส่วนแผงประตูที่มีรอยขาดตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ที่หนังเริ่มพองออกมานะครับ เราจะเปลี่ยนชิ้นหนังตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เท้าแขนเปลี่ยนหนังทั้งอันนะครับ ส่วนผ้าหลังคาที่ตกท้องช้าง ที่ถอดออกมาแล้วเนี่ยที่มันตกท้องช้างเพราะว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยนะครับ มันหลุดออกจากฟองน้ำจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเดิมๆเลยเนี่ย ผ้าจะต้องติดกับฟองน้ำพอผ่านการใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ตัวกาวที่ติดกับผ้าและฟองน้ำเนี่ยมันแยกออกจากกัน มันจึงทำให้พออยู่บนรถก็ตกท้องช้างนะครับ เปลี่ยนหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เท้าแขน แผงประตู ตรงนี้ที่ตอนแรกพอง ตรงนี้ขาด เปลี่ยนเป็นหนังใหม่หมดเลยนะครับ ผ้าหลังคาเปลี่ยนเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการนำไปประกอบนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เบาะคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผ่านการเปลี่ยนหนังชิ้นที่ขาดนะครับ ทั้งหมดก็สามชิ้น หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น เราก็เสริมฟองน้ำจัดส่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะทำความสะอาด พอทำความสะอาดเสร็จก็จะรู้ว่าตรงไหนมีรอยถลอกรอยแตกลายงานนะครับ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะซ่อมแซมแล้วก็แต่งสีเอานะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับชุดทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบ ที ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็มีน้ำยา Meguiar's All Purpose Cleaner แปรงขนาดใหญ่นะครับ แปรงสีฟันไว้เก็บตามซอกมุมนะครับ แล้วก็ผ้าสะอาด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เจ้าหน้าที่ขัดเบาะหนังนะครับ ที่มีคราบสกปรกติดแน่นเลยนะครับ ส่วนนี้ส่วนที่ก่อนทำความสะอาดด้วยน้ำยา Meguiar's All Purpose Cleaner นะนี่คือหลังทำความสะอาดแล้วนะครับ ตรงไหนที่ยังดูแล้วมีรอยถลอกนะครับที่หลังจากทำความสะอาดเราก็จะเห็นชัดขึ้นเราจะทำการแต่งสีขึ้นมาให้มันดูใหม่เลยนะครับ การทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับเราใช้น้ำยา Meguiar's Engine Detailer เนี่ยนะครับแล้วก็แปรงสีฟันฉีดลงบนบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดแล้วก็ใช้แปรงสีฟันค่อยๆขัดหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกนะครับโดยที่เราไม่ใช้น้ำแรงเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำสีบนเบาะหนังเนี่ยนะครับเราจะมีการทำความสะอาดผิวของหนังก่อนนะครับด้วย Meguiar's All Purpose Cleaner นะครับเพื่อขจัดคราบสกปรกคราบไขมันที่จะทำให้สีไม่เกาะติดครับ แล้วหลังจากที่ได้ทำความสะอาดเราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับขัดเพื่อให้ผิวของสีเนี่ยตัวสีเก่าที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยออกไปเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อตอนที่เราพ่นสีลงไปบนเบาะเนี่ยมันจะไม่ทำให้หนังเนี่ยหนาจนเกินไปจากการที่เราทำสีนะครับแล้วก็ทำให้สีมันติดทนด้วยนะครับ สีที่ผมจะไว้เทียบนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะส่วนนี้เนี่ยมีหัวหมอนบังอยู่ใช่ไหมครับ สีตรงนี้จะไม่ถูกแดดแล้วก็จะเป็นสีที่ น่าจะออกมาดูเดิมที่สุดนะครับเพื่อที่จะพ่นเบาะ ตัวนี้แล้วก็ที่อยู่ในรถรวมรวมถึงพวกแผงประตูด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่จะใช้กระดาษทรายแบบละเอียดประมาณเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับในการที่จะขัดบริเวณที่ผ่านการทำสีนะครับเพื่อให้ผิวที่ผ่านการทำสีเนี่ยไม่มีละอองของสีติดอยู่นะครับ ค่าบริการฟื้นฟูสภาพภายในรถ Honda Accord สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้นะครับผมจะแยกออกเป็นสองรายการนะครับรายการแรกก็คือการทำความสะอาดเต็มระบบของ ที ซี ดับเบิลยู นะครับแล้วก็มีการทำสีเบาะทำสีชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ รายการตรงนี้เนี่ยค่าบริการ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็มีรายการอีกหนึ่งรายการก็คือการเปลี่ยนชิ้นหนังนะครับเปลี่ยนหนังเท้าแขนทั้งชิ้นนะครับเปลี่ยนหนังที่ขาดบนแผงประตูนะครับทั้งหมดสี่บานนะครับบุผ้าหลังคาใหม่แล้วก็เปลี่ยนหนังบนเบาะสามชิ้นรวมถึงเสริมฟองน้ำให้ด้วยนะครับค่าบริการในการเปลี่ยนชิ้นหนังบุผ้าหลังคาตามที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรวมยอดเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับค่าบริการของ Accord คันนี้นะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับหากลูกค้าสนใจที่จะนำรถเข้ามาฟื้นฟูสภาพสามารถนำรถเข้ามาให้เราประเมินค่าบริการให้ได้ก่อนนะครับแล้วเรามานัดคิวกันทำนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ